ผู้สูงอายุ เมื่อ ห้าหก ปีก่อนเนี่ยฆ่าตัวตายมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของอำเภอ หมอ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลก็มาปรึกษา ว่าเอ๊ะพระอาจารย์จะแก้ไขยังไงในเมื่อผู้สูงอายุฆ่าตัวตายคนที่ทุกข์ยากลำบากคนทุกข์คนจนมันมีมากกว่าคนที่มีความสุข คนที่แสวงหาโลกุตระ คนที่แสวงหาความสุขในเชิงของโลกิยธรรมเนี่ยมันมันมันเยอะเพราะมันเป็นปัญหาปากท้อง สถาบันธรรมาภิวัฒน์เนี่ยสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่จริงเป็นองค์กรที่เป็นเครื่องมือในการทำงานของพระอาจารย์
ครับผม
โดยมีหลักการอยู่สามอย่างก็คือหนึ่งเผยแผ่พระพุทธศาสนา
อืม
อันแรกเลย สองก็คือส่งเสริมการศึกษา แล้วก็สามพัฒนาสังคมแต่งานพัฒนาสังคมเนี่ยก็มีอยู่เก้ามิติ
อืม
เช่นเรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องของสุขภาพเรื่องสื่อสร้างสรรค์เรื่องวัฒนธรรมประเพณี
อา
เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคเรื่องสิทธิมนุษยชนอะไรทำนองเนี้ยนะที่จริงบทบาทหนึ่งนะตอนนี้พระอาจารย์เป็นประธาน สภาองค์กรของผู้บริโภคจังหวัด
อือฮึ
รับผิดชอบเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคด้านแปดด้านเห็นว่าการทำงานบางเรื่องบางอย่างมันมันมันลึกเกินที่ศูนย์ดำรงธรรมในระบบราชการปกติเนี่ยมันจะเข้าถึงได้
อืม อืม
อ่าก็เลยไปรวมตัวกันจัดตั้ง อ่าพระราชบัญญัติ สภาองค์กรของผู้บริโภคขึ้นมา
อา ครับ
เสร็จแล้วก็มีการประกาศใช้ หลังจากนั้นก็มีการกระจายจะมีการจัดตั้งก็เรียกว่าหน่วยประจำจังหวัดขึ้นนะทีนี้เมื่อมีหน่วยประจำจังหวัดเนี่ยพระอาจารย์ก็เป็นประธาน แล้วก็รับเรื่องร้องเรียนแล้วก็ลงไปเคลียร์เรื่องต่างๆที่ชาวบ้านร้องเรียนมาการจะมาเป็นองค์กรของผู้บริโภคได้ก็ต้องไปขึ้นทะเบียน
อือฮึ
ที่สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
อะฮะ
อันแรกที่เรายึดถือก็คือการเบียดเบียนมันเป็นทุกข์พุทธศาสนาสอนเรื่องของการไม่เบียดเบียน
อืม
เรื่องการแผ่เมตตาก็เป็นไปเพื่อความไม่เบียดเบียน
อะฮะ
เรื่องการรักษาศีลก็เป็นไปเพื่อความไม่เบียดเบียน
อะฮะ
แต่ถ้ามันเกิดการเบียดเบียนแสดงว่าสองอันนี้ถูกละเมิดพระอาจารย์ก็เอาเนี่ยมาเป็นหลักในการทำงาน ในปีที่ผ่านมามีอยู่ประมาณสักห้าสิบกว่าเรื่อง ที่ชาวบ้านมาร้องเรียนเราก็เดินตามมีเรื่องสิ่งแวดล้อมมีเรื่องของ
อืม
สินค้าไม่ตรงปก
อ๋อ
นะมีเรื่องของประกันภัยและโควิดด้วยที่ไปฉีดยาแล้วก็เสียชีวิต นะก็มีการไปร้องเรียนไปฟ้องร้องกันอะไรเงี้ยเราก็เข้าไปเคลียร์ไปจัดการเอ๊ะแล้วใช้หลักธรรมไหน
อ๋อ เออ
มาทำงานพวกนี้มันพุทธศาสนาในสายเถรวาทเนี่ย
อา ครับผม
โลกกับธรรมเขาไม่ได้แยกออกจากกัน
อืม
เกื้อกูลอาศัยกัน
อืม
นะคือ พระ ปฏิบัติธรรมส่วนตัวไปส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยพระเองต้องมาเกื้อกูลสังคม ทำไมถึงเกื้อกูลสังคม เพราะว่าญาติโยมนะก็เกื้อกูลเรา เราก็เอาธรรมะนี่แหละ ไปเกื้อกูลโยม แต่ธรรมะของพระอาจารย์เนี่ยไม่ได้เป็นธรรมะในการเทศบรรยายบนธรรมะ
อืม
แต่แปลงเอาธรรมะที่เทศเนี่ยมาเป็นกิจกรรม ให้โยมได้ไปทำกัน มันเป็นธรรมะมีชีวิตอะ
อืม
แล้วธรรมะเนี่ยมันแก้ไข ปัญหาของชาวบ้านได้จริง ไม่เหมือนธรรมะที่เทศบนบนธรรมาสน์บางครั้งบางทีโยมก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง
อืม
และที่สำคัญที่สุดเนี่ย บางคนก็ไม่มีความสามารถในการไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
อืม
อ่า
จริงๆไอ้เรื่องการรับเรื่องร้องเรียนเนี่ย หัวใจของมันคือเรื่องคุณธรรมใช่ไหมท่าน
ใช่ใช่ใช่อันอันแรกเนี่ยคนรับเรื่องร้องเรียนต้องมีใจเป็นธรรมให้ให้ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าไม่มีใจเป็นธรรมเนี่ยมันก็ไม่สามารถมาทำหน้าที่ในการรับเรื่องร้องเรียนได้ ถ้ามีอคติอ่ะ
อืม
มีความลำเอียงอ่ะนะฮะแต่ถ้าไม่มีความลำเอียงมันก็สามารถทำงานได้
อืม นั่นก็คือการแทรกคุณธรรมให้เขาเหมือนกัน
ใช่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 เป็นอย่างนั้น
อ๋อ มันมีใครมาร่วมมือด้วย
อ่าในลำปางมี ยี่สิบ องค์กร
อะฮะ
อ่าแล้วเป็นเป็นองค์กรสมาชิก แล้วก็มีสภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ยเป็นองค์กรใหญ่
อะฮะ
อ่ามี งบประมาณในการมาหนุนเสริมจากสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
แล้วอย่างงี้มันทำงานขนานกับ อ่า ศูนย์ดำรงธรรม สคบไหมพระอาจารย์
ใช่ บางเรื่องศูนย์ดำรงธรรมส่งให้เรา เพราะว่าเขามีมีความเป็นรัฐเนี่ยมันมันมีกรอบของมัน อ่าถ้าเกินบทบาทหน้าที่มันก็ไม่ไม่ไม่สามารถทำได้
เหมือนเราเอาอานิสงส์ในความเป็นพระเข้ามาใช้งานด้วยใช่ไหม
อ่าถูกต้องอันหนึ่งคือต้องมีเมตตา
อา
โยมพระอาจารย์มองอย่างนี้ว่าทุกข์ของโยมมีสองอย่าง
อือฮึ
หนึ่งทุกข์กายและทุกข์ใจ ทุกข์กายก็คือเรื่องพวกนี้แหละ เราก็ต้องไปแก้ไปเคลียร์เรื่องทุกข์กายส่วนเรื่องทุกข์ใจเป็นเรื่องของการยึดติดถือมั่น
อืม
ในการ ยึดติดถือมั่นนั้นถ้าเราสามารถปล่อยวางได้โดยการปฏิบัติวิปัสสนา มันก็สามารถที่จะคลายทุกข์ในเรื่องของใจได้ แต่ส่วนกายเนี่ยมันก็ต้องอาศัยการเคลื่อนไหวทางสังคมแบบนี้
อา ครับผม
มาช่วยในการแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้
อืม
คือเมื่อก่อนเนี่ยพระอาจารย์เป็นพระนักปฏิบัติธรรม ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยแล้วก็มองทัศนคติของเราว่ามันเป็นเรื่องทางโลก
อา อา ครับผม
ไม่ใช่เรื่องทางธรรมแต่พอมาเจอปัญหาด้วยตัวเองแล้วก็มาเรียนรู้ วิธีการกระบวนการและแนวคิด
อืม
ก่อนที่จะทำก็ไปศึกษาในพระไตรปิฎกก่อน ว่าเราสามารถทำได้แค่ไหนยังไงและอนุญาตให้ทำไหม
อา
แต่มันก็เป็นคำถามของโยม
ครับผม
<laughs> มันเป็นกิจของสงฆ์ไหม
อา ไม่
มันเป็นหน้าที่ของพระไหม
ใช่
แต่ถ้าเราย้อนมองย้อนไปถึงทุกข์ที่พระอาจารย์บอกมันก็มีทุกข์สองอย่างอะ
อืม
ทุกข์กายและทุกข์ใจโลกิยธรรมและโลกุตตรธรรม พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้คนไปนิพพานอย่างเดียว ระหว่างที่คุณกำลังแสวงหานิพพานนั้น หรือยังไม่ได้นิพพานอยู่เนี่ยมันก็ยังมีธรรมะอีกชุดหนึ่งซึ่งเป็นธรรมะที่เอามาใช้กับชาวบ้านเอามาใช้กับทั้งโลก คนที่ทุกข์ยากลำบากคนทุกข์คนจนมันมีมากกว่าคนที่มีความสุข คนที่แสวงหาโลกุตระ คนที่แสวงหาความสุขในเชิงของโลกิยธรรมเนี่ยมันมันมันเยอะเพราะมันเป็นปัญหาปากท้อง นะเพราะฉะนั้นพระอาจารย์ก็เลยจัดการกระบวนการนี้แต่แต่คนที่พร้อมสำหรับโลกุตระธรรม พร้อมในการปฏิบัติธรรมเราก็จัดให้
อืม
อย่างวัดเนี้ยมีค่ายปฏิบัติธรรมอบรมเจริญวิปัสสนากรรมฐานได้หมด
อืม
นะในส่วนของใครที่แสวงหาโลกิยธรรมความสุขทางโลก ข้างหลังมีเกษตรด้วย
พระอาจารย์ไม่ได้อยากได้วิหารอะไรวิบวับแบบเขาใช่ไหม
<laughs> เกะกะ
<laughs>
เอาแบบนี้แหละเออ
ชาวบ้านก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้นอกจากเข้าไปไหว้
ถูก ถูกอืม
ส่วนต่อไปครับอาจารย์กำลังจะเดินไปที่ไหนครับ
ตอนนี้เป็นสวนมะม่วง เมื่อก่อนมันเป็นป่าข้าวโพดนะทีเนี้ย โยมปลูกข้าวโพดพระอาจารย์ก็เลยมีแนวคิดเรื่องของการปรับเปลี่ยนป่าข้าวโพดให้เป็นป่าที่มันสมบูรณ์อะ
ครับผม
แต่เป็นสมบูรณ์ในเชิงที่สามารถใช้ผลใช้ไม้
เอา
ในดอกผลได้
อ่าครับ เป็นมะม่วงแล้วต่อไปก็จะเป็น
สวนผัก
สวนผักนะครับ
ด้านหลังนี่เป็นแปลงผัก ที่ชาวบ้านมาช่วยกันปลูก และช่วยกันขายแล้วก็ รับผลประโยชน์ ที่สำคัญที่นี่เนี่ยเป็นที่เรียนรู้เรื่องของเกษตรปลอดภัย
อันนี้ก็ คือพวกนี้เราไม่มีเคมีใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องไม่ได้ใช้สารเคมีนะ
โอ้ลูกเบ้อเร่อเลยนะมะนาวพระอาจารย์
ออกเยอะมากหล่นตลอดนะฮะพวกนี้
อืม พระอาจารย์เห็นปัญหาอะไรกับชุมของชุมชนนะครับ
คือวันนี้ปัญหาใหญ่ของญาติโยมมันก็มีหลายระดับเนาะปัญหาอันหนึ่งคือปัญหาปากท้องเรื่องอาชีพ เรื่องรายได้ไม่พอรายจ่ายอันนี้เป็นปัญหาพื้นฐานทั่วไปเลย
อืม
เราก็คิดถึงเรื่องอาชีพขึ้นมาอบรมเรื่องเกษตรและในส่วนที่สองอย่างวันนี้ เป็นโรงเรียนผู้สูงอายุ
อ่า
เหตุที่เกิดโรงเรียนผู้สูงอายุขึ้นมา ก็เพราะผู้สูงอายุ เมื่อ ห้าหก ปีก่อนเนี่ยฆ่าตัวตายมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของอำเภอ หมอ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลก็มาปรึกษา ว่าเอ๊ะพระอาจารย์จะแก้ไขยังไงในเมื่อผู้สูงอายุฆ่าตัวตายพระอาจารย์
อ่าฮะ
มันก็บอกว่าเอออย่างนี้มันจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งให้นักเรียนมารวมให้ให้ผู้สูงอายุมารวมตัวกัน และทำกิจกรรมในเชิงสร้างสรรค์เรื่องวัฒนธรรมเรื่องประเพณี
อืม
นะเรื่องงานอาชีพอะไรเงี้ยเป็นเบื้องต้นให้เขามีทักษะอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
ผู้สูงอายุของเรามักจะมีปัญหาว่าถูกทอดทิ้งอยู่คนเดียวลูกหลานทำงานที่ต่างจังหวัด นะคะ ก็มีปัญหาการฆ่าตัวตายของผู้สูงอายุที่ที่สำเร็จ นะคะ แล้วก็ มีคนที่ติดบ้านติดเตียงไม่ได้รับการดูแลเท่าที่ควรอย่างเงี้ยนะคะเนื่องจากลูกหลานติดภารกิจนะคะ ก็เลยมีแนวคิดว่าเราจะทำยังไงที่จะ ให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีผู้สูงอายุที่ติดบ้านติดเตียงจะได้รับการดูแลพระอาจารย์ก็เป็นผู้ที่ริเริ่มขึ้นว่าเราจะดูแลยังไงแรกเริ่มก็คือได้ไปเยี่ยมผู้สูงอายุที่ติดบ้านติดเตียงอาจจะมีของ เล็กๆน้อยๆของยังชีพไปเยี่ยม ท่านก็เริ่มก่อตั้งให้เป็นโรงเรียนผู้สูงอายุ
วัยทำงานที่อยู่ในต่างจังหวัดอย่างผมเนี่ยอยู่ในจังหวัดลำปาง ตลาดแรงงานก็จะไปอยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่เชียงใหม่อยู่ที่ระยอง เพราะฉะนั้นคนวัยทำงานที่อยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมีความรู้สึกห่วงพ่อแม่ตัวเอง ว่าอยู่ที่แม่เมาะเนี่ยจะสามารถดูแลตัวเองได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นโรงเรียนผู้สูงอายุนี้ที่พระอาจารย์ตั้งขึ้นมาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้สูงอายุได้มาอยู่รวมกัน และรู้สึกไม่เหงาไม่เป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็ก็เป็นการพัฒนาอาชีพหรือพัฒนาการใช้ชีวิตทำให้ไม่เป็นอัลไซเมอร์ด้วย และอีกอย่างหนึ่งที่กำลังผลักดันคือพระอาจารย์ไม่ได้ผลักดันเฉพาะบำนาญผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิทธิของผู้ป่วย สิทธิของผู้สูงอายุต่างๆทำให้ประชาชนนะครับในจังหวัดลำปางหรือในตัวอำเภอแม่เมาะเองเนี่ยรู้สึกตระหนักถึงสิทธิของตัวเอง แล้วก็สามารถดูแลตัวเองได้และรู้จักตัวเองว่าตัวเองเป็นอย่างไรมีสิทธิ์อะไร และพร้อมกับการเรียกร้องจากรัฐในการดูแล
พระอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสร้างโรงเรียนผู้สูงอายุขึ้น ร่วมกับอบต.ร่วมกับการไฟฟ้า ร่วมกับหน่วยงานรัฐอื่นๆแล้วก็ภาคประชาสังคมอื่นๆขึ้นมา
อืม
จังหวัดลำปางนะเป็นจังหวัดที่มีผู้สูงอายุมากที่สุดในประเทศ
อ๋อ เหรอครับ อา
นะมันก็เลยสนองตอบแต่พอทำมาได้หกปีเนี่ยปรากฏว่าสถิติการฆ่าตัวตายในผู้สูงอายุลดลง ไม่มีเลยเป็นศูนย์
ตอนแรกคิดว่านะ ก็คงจะมาเรียนมาอะไรอ่ะ มาเรียนมากกว่า แต่พอมาแล้วมันไม่ใช่อ่ะ คือมาแล้วมันทำกิจกรรมต่างๆค่ะ มี อ่า มีเจ้าหน้าที่ มีหน่วยงานต่างๆ เข้ามาเป็น อ่า วิทยากร มาอบรมให้ทำโน่นทำนี่ ทำยาหม่องยาหอมยาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำไม้กวาดทำกระเป๋าทำ เอ่อ เย็บโน่นเย็บเนี่ยค่ะ ตอนนั้นแม่ป่วยติดเตียงได้เดือนหนึ่ง
อ้าว แม่ติดเตียงด้วยเหรอ?
ค่ะ เนี่ยต้อง ต้อง ต้อง เพราะว่าเป็นโรคกระดูกพรุน เมื่อก่อนเนี่ยเดินไม่ได้ แต่พอมาหาพระอาจารย์เนี่ย เขาก็จะทำยานวด ยาสมุนไพร ให้ความรู้การปฏิบัติตัว ก็มีหมอมีหลายๆฝ่ายค่ะ เขามาให้ความรู้เยอะ
กิจกรรมผู้สูงอายุนี่มันเป็นกิจกรรมที่ก็ดีอย่างแกอยู่อยู่ที่บ้านนะครับอาจจะลูกหลานอาจจะทิ้งอยู่เดียวดายก็เกิดซึมเศร้าแต่เราให้เขามาร่วมกิจกรรมกับโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ยมันทำให้คลายเครียดแล้วก็มีเพื่อนมีพี่มีน้องคุยกันอยู่จะจะไม่มีเครียดครับเช่นการทำตุงนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมประเพณีของคนในชุมชนอยู่แล้วไม่ต้องไปซื้อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายครับก็มาทำกิจกรรมที่นี่มีพี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือให้ความสนใจเยอะครับที่นี่ผมก็ support ให้กับพระอาจารย์อย่างเนี้ยอาจารย์ต้องการอะไรไม่ว่างบประมาณหรือบุคลากรต่างๆนี่ผมให้การ support ตลอด
พยายามทำให้มันเป็นศูนย์ที่มันครบวงจรอ่ะ
อืมๆ
มันตอบโจทย์ เราเราจะสังเกตวัดทั่วไปวัดใหญ่โตแต่ชาวบ้านยากจน
อา ใช่
ไม่เกื้อกูลต่อชาวบ้าน
อา
แต่ถ้าพระอาจารย์มองว่า วัดเป็นที่พึ่งของชุมชน อันนี้คือหลักการ
อืม
แล้วนักบวชมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดก็ต้องเกื้อกูลต่อสังคมด้วย เหมือนหลักการของพุทธศาสนาเถรวาทบ้านกับวัดต้องเกื้อกูลกัน
อืม อืม อา
แต่ถ้ามุ่งแต่สร้างวัดอย่างเดียวให้วัดงามวัดสวยวัดครบวัดพร้อมเนี่ย โยมที่อยู่ทางบ้านก็จะไม่ได้อะไร
อืม
อ่านอกจาก เรื่องพวกนี้แล้วก็ยังมีเรื่องของการ ส่งเด็กนักเรียนเรียนหนังสือ
อื
ที่ผ่านมาก็มีหลายหลายร้อยอ่ะนะส่งมาตลอดระยะเวลาจบ
ม อืม
มาหลายคนไปทำงาน พระอาจารย์เชื่อมั่นว่าอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาพวกนี้เติบโต วัดที่พระอาจารย์อยู่พระอาจารย์มรณภาพปั๊บคนก็จะมา support เต็มไปหมดเลย เราเห็นวัดร้าง วัดที่ยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็สุดท้ายครูบาอาจารย์มรณภาพ
อืม
ก็ไม่มีลูกศิษย์ลูกหามาดูแล นะแต่ทีนี้พระอาจารย์ก็สร้างสองอย่างนี้คู่กันไป
อืม
โยมก็ได้ด้วยพระก็ได้ด้วย
อืม
นะระบบมันเป็นแบบนี้